สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนนะคะเกี่ยวกับภาษา Serbia นะคะ เราก็จะมีแขกรับเชิญหรือว่าแขกกิตติมศักดิ์นะคะ เป็นคุณสามีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอกันเลยนะคะ ว่าจะสนุกแล้วก็เรียนยากแค่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนโอ้ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับคุณแม่และก็คุณพ่อนะคะ วันนี้นะคะ คุณพ่อก็จะมาสอนคุณแม่นะคะ พูดภาษา Serbia นะคะสิบคำวันนี้นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ Are you ready?
Mhm.
อ่าฮะ I
Right.
On the first one นะคะ we gonna say hi. How to say hi?
Zdravo.
Zdravo. อ่า Zdravo. In Thai นะคะ we we gonna say อ่าสวัสดีค่ะ You gonna say สวัสดีครับ
Savadikap.
Do like this.
Savadikap.
อ่าฮะ
Dobro.
And then the second one is uh, how are you?
You know already.
Kako si?
Da.
Aha, kako si? It's mean how are you? Mm, in Thailand it's very hot and longer. สบายดีไหม
Sabajdimaj.
Da, bravo. And the next one is uh, what's your name?
Kako se zoveš?
Lele. <laughs>
Kako se zoveš?
Gago say
Zoveš.
Zoveš.
Kako
Kako
se
se
zoveš?
zoveš.
Da.
Kako se zoveš.
Da.
Da, bravo. In Thailand you say คุณชื่ออะไร
Kun ชื่ออะไร
คุณชื่ออะไร
คุณชื่ออะไร
Bravo, good job. And the next one นะคะ is uh, how much? Like I want to ask about something if I want to uh, buy it.
Koliko košta?
Ko
Koliko košta?
ko koliko košta?
Mhm. Da.
Kosa
Košta. Košta.
Košta.
Koliko košta?
Koliko košta.
Da, bravo.
Koliko
Košta.
košta. In Thailand we will say ราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่
Oh, bravo, you good job. And the next one, you always say to me, <laughs> uh, is beautiful.
Lepa.
Lepa. I am beautiful.
Mhm. Ti si lepa.
This is lepa.
Ti
Ti
si lepa.
si lepa.
Aha.
Ti si lepa.
Da.
Me? <laughs> Thank you. Bravo. In my country we say สวย
สวย
Not สวย สวย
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 สวยมากๆ
สวยมากๆ
<laughs> Okay. And the next one is like you.
Mhm.
Ugly.
Ružan.
Russian.
Da.
Russian.
Ružan.
Russian.
Da, ružan.
Russian.
Da.
You Russian.
Next one.
<laughs> In my country, ขี้เหร่
Kilej.
Mm, ขี้เหร่
Bravo.
Bravo. And the next one, uh, today.
Danas.
Danas, donuts,
Danas.
donuts,
Danas.
Danas,
Danas.
Danas,
Da.
Danas.
Da.
In my country we say uh, วันนี้
วันนี้
Say again.
วันนี้
Again.
วันนี้
<laughs> And the next one is tomorrow.
Sutra.
Sutra.
Da.
Vidimo se sutra.
Da.
Is mean see you tomorrow?
Da.
Sutra. Okay. We say พรุ่งนี้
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 อ่ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
Bravo. And the next one is mom.
Mama.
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 Mama, me, like me, mama.
Mama, mama.
Uh-huh. And in my country we say แม่
แม่
It's not like a ghost. แม่ แม่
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 Uh-huh. And the next one is uh, dad.
Tata.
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 In my country, พ่อ
พ่อ
Okay. Okay, we're gonna repeat again all of them.
No.
<laughs> ค่ะทุกคนวิดีโอที่จบไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะคะนะคะนางอยากจะมาลองเข้ากล้องนะคะ ว่าเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยมาคิดคอนเทนต์กันว่าเออเราควรจะจะทำอะไรก็เลยให้นางลองสอนภาษา Serbia นะคะ แต่ก็เป็นครั้งแรกของนางนะคะ ก็เอออาจจะมีตะกุกตะกักหรือว่าเออมุมกล้องหรือว่าเสียงหรือว่าอะไรยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ เพราะว่าพวกเราก็ยังเป็นมือใหม่เนาะก็ยังแบบ เหมือนก็ยังไม่ได้เป็น professional อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากให้นางมา ลองดูก่อน นางอยากมาลองดูว่า เออ มันเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย มันเขินยังไงนะคะส่วนก็คือนางก็เขินจริง ๆ นะคะ เขินมากๆด้วย แม่ก็เขินนะคะ เหมือนแบบว่าไม่เคยมานั่งหน้ากล้องแล้วก็พูด พูดในกล้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แบบนางก็เขิน แม่ก็เขินนะคะ ส่วนวิดีโอนี้นะคะ เราก็อยากจะแบบว่า เออ อยากจะมาให้นางสอนเราเป็นภาษา Serbia อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นวิดีโอสั้นๆเองเนาะ แล้วมันก็แบบว่า คือมันยังไม่ได้แบบเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่อะไรว่า เออ เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราก็มาลองดูก่อน หรือว่าใครที่ชมแล้ว เออ อยากแบบ อยากแนะนำหรือว่าอยาก อยากรู้อะไร อยากให้เราทำอะไร เหมือนอยากให้คุณพ่อกลับมาถ่ายวิดีโอด้วย หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อยากให้แบบคอมเมนต์กันมาบอกเราว่า เออ ควรจะทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามที่จะทำวิดีโอมาเรื่อยๆให้ทุกคนติดตาม แล้วก็จริงๆวันนี้นะคะ เป็นวันแรกนะคะของ season winter นะคะ ก็คือแบบ มี snow แล้วหน้าบ้านนะคะ ก็คือตกมาประมาณนึงนะคะ ก็ประมาณตกประมาณ อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน คุณพ่อบอกว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถามว่าสวยไหม สวยมาก แล้วก็หนาวด้วยนะคะ เย็น เยือกๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้วันหลังนะคะ ถ้าสมมติว่ามีโอกาสเนาะ คุณแม่ก็จะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับ การออกไปข้างนอกในช่วง หิมะตกเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อาจจะไปถ่ายที่ mountain เพราะว่าครั้งที่แล้วนะคะ สัญญาไว้ว่า จะไปถ่ายที่ mountain แต่ว่ามันเกิด อุบัติเหตุนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณพ่อไม่สบายนะคะ เราก็เลยเหมือนแบบว่าเออไม่ไม่ไม่อยากออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลยอยู่บ้านดีกว่า เพราะว่าทุกวันนี้นะคะที่ประเทศ Serbia นะคะ คน ประชากรที่นี่ไม่เยอะนะคะ คนที่นี่ไม่เยอะแบบไม่เหมือนที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าคนติดโควิดประมาณ เจ็ดพัน คนต่อวันค่ะ เฉพาะคนที่ไปตรวจ test ที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ คือที่ติดประมาณวันละ เจ็ดพัน กว่าคน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยเออเหมือนหลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอกหรือว่า หรือว่าเอ่อการไปสัมผัสผู้คนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเออยังไม่ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศภูเขาที่มันมีหิมะตกให้ดูนะคะ แต่สัญญาว่าถ้าเรามีโอกาสนะคะ เราจะไปเก็บมาให้ดูแน่นอนเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะ คุณแม่ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะสำหรับใครนะคะ ที่มีคอมเมนต์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ แล้วก็บอกเราว่าอยากให้พวกเราไปทำอะไร อยากให้คุณพ่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งกริ๊งให้คุณแม่นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ